ไลฟ์สด YouTube มีคนเบิ่งบ่เนาะ โอ้ยโดนแล้วเด้บ่ได้ไลฟ์สดอะ อืมเจ๋งวะ รถดัมเมืองภูเก็ตนะครับ สวัสดีเม้นแรกนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ ล้อที่ประกาศขายในเฟซรถใครครับ คือถามพร่ำเพรื่อทำไมครับ ไม่เข้าใจ นะครับ รถใครไม่จำเป็นหรอก โพสต์ขายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี นะครับ <coughs> วันนี้มาคุยกันหน่อยนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สด อ่า YouTube นานมากนะครับ พี่อายุกี่ขวบ คือถามนี่กวนตีนใช่ไหมครับ กวนตีนใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังบ่หลับบ่นอนบ่ครับอ้ายรังสรรค์ยังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อ ใครเดินทางกลับต่างจังหวัดอยู่บ้างนะครับ รายงานตัวหน่อยแล้ว อายุกี่ปีถามดีๆครับพี่อายุกี่ขวบเนี่ยมันดูเหมือน เหมือนจะกวนๆนิดนึงนะครับ ถามดีๆ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ซาวเสียงหน่อยนะครับ หนึ่งหมื่น สี่พันกว่าซับนะครับ ดูซิว่าจะมีคนมาชม ไลฟ์สดนะครับ ประมาณกี่คน นะครับ ผมเอาน้ำตาลอยู่แก้งสนามนางครับ ไปลงอาไทยลำฉบัง ครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อนะครับ น้ำตาล สวัสดีแชมป์ด้วยนะครับ นี่ครับ สิทธิกรผลพิมาย นะครับ ชื่อนี้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เอาใครอยู่ประจวบบ้างนะครับ พรุ่งนี้ผม มีแผนว่าจะเดินทางไปที่อำเภอสามร้อยยอดนะครับ จังหวัดประจวบคีคีขำ <laughs> ประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันหยุดนะครับ คนเราต้องหา เวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างนะครับ ไม่ใช่ ไปหักโหมอยู่แต่กับเรื่องงาน เรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ คนเราต่อให้จะมียากดีมีจนยังไงนะครับ ก็ หาเวลาผ่อนคลายให้ตัวเองบ้างนะครับ วันนี้ถือโอกาสมาตอบคำถามนะครับ ใครสงสัยอะไรถามอะไรก็ถามมาได้เลยเด้อ นะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะฮะ เพราะว่าไม่มีรถให้ถ่ายเลย <laughs> ครับ อยู่ในซอยไม่มีรถให้ถ่ายเลยนะครับ พี่ไปพรุ่งนี้ไปเจอเสี่ยท็อปพอดีเลยครับท็อปไปที่ไหนครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ อะไรผมไม่ไม่ได้ติดตามเขานะครับ แต่ว่าทาง YouTube เนี่ยผมติดตามนะครับ ก็ดู ดูเรื่อยๆ ดูย้อนหลังนะครับ ไม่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 ได้ดูแบบ คือเด้งปุ๊บดูปั๊บนะครับ ไม่ค่อยมีเวลา แต่ผมจะมาดูไล่ดูย้อนหลังนะครับ คือผมอะรู้จักเสี่ยท็อปแท็บนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขารู้จักผมหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่กล้าจะไปถือวิสาสะไปถ่ายไปอะไรกับเขานะครับ ก็บอกกันตรงๆอย่างนี้เลย นะครับผม บางทีก็กลัวเขาคิดว่าเราไปเกาะกระแสเกาะอะไรเขา นะครับ ที่นู่นฝนตกไหมครับ อืม เมื่อเช้าตกครับ แต่แต่ อ่าสายบ่ายเย็นมาไม่ตกนะครับ ร้อนเฉยๆ แต่เมื่อเช้าตก ช่องหมื่นซับจะไปถ่ายกับช่องแสนซับ มันก็อะไรอยู่นะครับ <laughs> มันก็ผมก็ไม่ได้สนิทกับ อ่าเจ้าของช่องเป็นการส่วนตัวนะครับ ผมก็แค่ติดตามชอบวิธีการ อ่ารีวิวชอบวิธีการพูดจาของของเสี่ยท็อปนะครับ แต่ว่า ผมก็ คือยังไงอะ ผมก็ไม่ได้แบบไป ทักเฟซทักอะไรหาแบบ คุยกันอะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือชอบชอบก็ชอบนะครับ แต่ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบเสนอตัวเข้าไปอะไรประมาณนี้นะ เอา ฟูโซ่ของเสี่ยวุฒิที่ขายไปฟูโซ่ ฟูโซ่หกล้อสีสีสีน้ำเงินใช่ไหมครับ ที่ขายไป เหมือนผมเห็นผ่านผ่านตาอยู่นะคลิปเนี้ย พรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปบ้านพี่สาวนะครับ เดือนกันยาบ้านผมนี่คล้ายหน้าร้อนเลยครับ ครับผม เอาทางเหนืออากาศไม่เย็นเหรอ สิวแตกเนื้อหนุ่ม กำลังแตกเนื้อหนุ่ม กำลังเริ่มเป็นหนุ่มนะครับ ประสบการณ์ยังน้อย ต้องหาอีกเยอะ หนึ่งหมื่นสี่พันกว่า เกือบหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ คนดูไลฟ์สดอยู่สิบแปดคน มีไลฟ์อยู่สามไลฟ์ นะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ <coughs> นานแล้วนะครับ ไม่ได้ไลฟ์ก็เลยมาไลฟ์คุยกันหน่อยนะครับ ครับ เดี๋ยวรังสรรค์ครับ ขอบคุณครับ ใช่แล้วครับ พี่วุฒิเขาไปออกฮีโน่ ผมละขายรถนะครับ ฮีโน่ อ่า ฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อยนะครับ รถปีหกศูนย์นะครับ รถใช้น้อย นะครับ สดๆเลย เครื่องนี่เงาวิ่งวิ่งเลยนะครับ ของเหลวถ่ายให้หมดแล้ว นะครับ ตู้เจ็ดเมตรห้าสิบ แชสซียาวนะครับ ไม่ได้ตัด แชสซียาว รถสวยงามนะครับ ยาง ยางพร้อมใช้ทุกเส้นนะครับ ยางเนี่ยใช้ได้อีกประมาณ ถ้าวิ่งงานทุกวันนะครับ ก็ ขายล้านสี่นะครับ ใครสนใจก็ไปดูที่ Facebook ผมได้เลย นะฮะ ขายล้านสี่นะครับ ก็หกล้อคันที่ผมขับอยู่นั่นแหละ เครื่องเสียงด้วยนะครับ ใครสนใจก็มาดูได้เลย ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีคนดู ยี่สิบ คนครับ ไปครับ จดไปหัวหน้า จังหวัดตากเป็นที่เดียวครับ ฝนตกก็ร้อน ไม่ตกก็ร้อน แต่ฝั่งแม่สอดอากาศเย็นสบายครับ เอ้า คือเป็นท่าน สวัสดี จดไปหัวหน้า โอ้ สวัสดีพี่นักคินนะครับ เอฟ ซี ดั้งเดิมนะครับ ไอ้ครับ เขาเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปบรรจุยังครับ อยู่โรง น้ำตาล เอา อยู่โรงน้ำตาลก็ไปบรรจุน้ำตาลนั่นแหละครับ มันมีหลายแบบเนาะน้ำตาลที่เขาส่งออกนอกนะครับ มีทั้งรูปแบบตู้รูปแบบ อ่าไซชลพิพุทธน่าจะได้รถคันที่พี่ จะขาย สภาพดีด้วย ครับผม รถอีซูสามร้อยหกสิบ และวิกเตอร์ เครื่องไหนแรงกว่ากันครับ สบายดี สบายดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สามร้อยหกสิบกับวิกเตอร์เหรอ มันแล้วแต่หน้างานนะครับ บอกไม่ได้หรอก บางคนก็ว่าวิกเตอร์ดี บางคนก็ว่าสามหกดี นะครับ มันก็แล้วแต่ ความพึงพอใจของเราใช้นะครับ อันนี้ผมไม่สามารถ ตอบได้นะครับ มันแล้วแต่คนชอบอ่ะ เหมือนผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงคนเดียวกัน ผู้ชายสองคนมองอาจจะมองคนละแบบก็ได้นะครับ โอ้ย อีนี่คือเซ็กซี่แต่ว่า อีกคนนึง อีกคนนึงมองดูกัน คนนู้นมองดู โอ้ย อีนี่คือเซ็กซี่แต่ว่า อีกคนนึงมองดูแบบ ทำไมมันแรดจังวะ ก็ ก็เป็นไปได้นะครับ <laughs> มันเป็นหลังเขาครับ ขึ้นไปแค่มูเซอร์ โอ้ย ยุงกัด มูเซอร์อยู่ไหนเนาะ ไม่เคยไปเลย ไม่เคยไปเลยนะ ไม่เคยไปเลย สวัสดีครับ อยากเห็นทำอาหารข้างรถครับ โอ้ย ตอนนี้ไม่ได้ขับรถแล้ว น่าจะอีกยาวนานนะครับ นะอยู่ครับ ยอมรับ ว่าหนักอยู่ นะครับอำเภอสามร้อยยอด เอฟ ซี ที่อยู่ทางนู้นก็ มาเจอได้นะครับ อยู่หลังด่านสามร้อยยอดเลยนะครับ ด่านที่มีข่าว อ่า ยัดยาอะไรนั่นแหละนะครับ ก็ อยู่หลังด่านนั้นเลยนะครับ บ้านพี่สาวอยู่ที่นั่นนะฮะ มาเจอได้นะครับผม หมูเสือก็สายขึ้นแม่สอดที่มีตลาดเยอะๆ ครับผม พอดีประสบการณ์ยังน้อยนะครับ เลยไม่รู้จัก นะครับ ไม่ ไม่รู้จักเลยตลาดมูเซอร์ ต้องหาประสบการณ์อีกเยอะนะครับ คนดูเงียบจัง หรือว่าผมมาดึกเกินไปนะครับ ตอนนี้ โอ้ น่าจะมาดึกเกินไป ห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ เจ็บชิว <laughs> ถ่ายคลิป TikTok ก็ได้ครับ <laughs> ไม่รู้จะถ่ายอะไร มันไม่มีรถเข้ามานะครับ ในซอย รถขนส่งก็บางทีเขาวุ่นวายงานหลายอย่าง ไม่สะดวก อ่า กับการไปถ่ายนะครับ เราต้องให้เกียรตินะครับ คนทำงาน อ่ะ คนดูเงียบๆนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบไลฟ์ YouTube เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ มันดึกแล้วนะครับ เข้าใจว่ามันดึก คนดูเงียบๆนะครับ ผมก็มาซาวเสียงมาเทสเสียงเฉยๆนะครับ ว่ายังเหนียวแน่นเหมือนเดิมไหมนะครับ พรุ่งนี้ทำงานพี่หยุดเหรอครับ พรุ่งนี้ผมก็ทำงานนะครับ แต่ผมหยุดวันอาทิตย์นะฮะ ผมก็ทำงานพรุ่งนี้วันเสาร์ตอนเย็น ผมก็จะเดินทางไปประจวบนะครับ เพราะว่าผมหยุดวันอาทิตย์นะครับ แล้ววันอาทิตย์ตอนเย็นผมก็จะตีรถกลับมากรุงเทพนะครับ ก็แค่นั้นแหละ ผมได้หยุดแค่นั้นนะครับ ช่วงนี้ผมเพิ่งสอบทางแพทย์เสร็จครับ ถ้าพี่มาไลฟ์ก่อนหน้านั้นคงไม่ได้ดู ครับผมไม่เป็นไรครับ ก็ช่องก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่คลิปจะได้อัพหรือไม่ได้อัพก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะมีคอนเทนต์อะไรให้ทำหรือเปล่านะครับ หรือบางทีผมก็อาจจะไปทำคลิปอีกช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับมอไซค์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ช่องเกี่ยวกับมอไซค์ผมเงียบไปนาน เพราะว่าต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมซื้อตอนนี้ผมซื้อมอไซค์มาสามคันแล้วนะครับ ผมซื้อมอไซค์มาสามคันแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายแค่คันแรกนะครับ การบ้านคือยาพิษเสาร์อาทิตย์คือสวรรค์ อันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะผมไม่เคยทำการบ้านเลย <laughs> วันนี้ต้องไปต่างจังหวัด ครับผม พิพัฒน์ดีวิชา ครับ ฝันดีครับ ผมก็จะลงไลฟ์สดแล้วนะครับ วันนี้มาเทสเสียง ปรากฏว่ามี เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นอยู่ ไม่กี่คนนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับ มองเริ่มไม่ค่อยเห็นแล้ว ผมเชื่อมเหล็กมานะ ผมทำไอ้พ่วงไอ้พ่วงมอไซค์อ่ะนะครับ มันจะปวดปวดตาเชื่อมเหล็กมา ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ ก็ วันหยุดยาวนี้ขอให้ทุกท่านเที่ยวกันอย่างมีใครที่อยากมาเจอก็มาเจอได้นะครับ ผมอยู่สามร้อยยอดนะครับ พรุ่งนี้ ตอนเย็นผมอยู่สามร้อยยอดนะครับ อยู่จนถึงวันอาทิตย์ตอนเย็น นะครับ ก็มาเจอได้นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ อย่าลืมเก็บคมหางมอเตอร์ไซค์ด้วยครับอันตรายครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอา